สวัสดีค่ะ คุณผู้ชมทุกท่าน ที่ติดตามรับชมข่าวท้องถิ่นศรีสะเกษทั้งในเขตอำเภอเมืองศรีสะเกษและกันทรลักษ์และคุณผู้ชมสามารถติดตามรับชมได้ทางช่อง 45 CZ New ภาคอีสาน HD จานดาวเทียม IPM หรือจานสีส้ม ข่าวท้องถิ่นประจำวันนี้ พบกับดิฉัน Lakkhana Kongkaew ค่ะ คืบหน้าแก๊งทวงหนี้เหิมค่ะ รองผู้บังคับการตำรวจภูธรจังหวัดศรีสะเกษสั่งล่า ระบุรู้รังโจรแล้วค่ะ จากกรณีดาบตำรวจณรงค์กรสุราย ผู้บังคับหมู่งานป้องกันและปราบปรามสถานีตำรวจภูธรพลขวาวอำเภอเมืองจังหวัดศรีสะเกษได้นำหลักฐานคลิปเสียงคนร้ายเป็นชาย โทรศัพท์มาข่มขู่ตนและภรรยา ให้ไปนำตัวนายตำรวจนายหนึ่ง ซึ่งอ้างว่าได้ไปกู้หนี้ออนไลน์ โดยใช้ชื่อและเบอร์โทรศัพท์ของดาบตำรวจณรงค์กร เป็นบุคคลที่สามารถติดต่อได้ โดยพูดจาข่มขู่ว่าหากไม่ไปลากคอนายตำรวจคนนั้นมา จะตามฆ่าทั้งครอบครัว ทั้งยังพูดจาดูหมิ่นเหยียดหยามว่าไม่เคยเกรงกลัวตำรวจ จะเอาปืนกรอกปากยิงทิ้งเมื่อไหร่ก็ได้ ส่งผลทำให้ตนพร้อมด้วยภรรยาและลูก รู้สึกไม่ปลอดภัยและเกรงกลัวว่าจะเกิดอันตรายต่อชีวิตและทรัพย์สิน และตนก็ไม่เคยรู้เรื่องมาก่อน จึงได้เข้าแจ้งความร้องทุกข์กับร้อยตำรวจเอกเจมส์รักโสสรพนักงานสอบสวนสถานีตำรวจภูธรเมืองศรีสะเกษเพื่อให้ติดตามตัวคนร้ายมาดำเนินคดีตามกฎหมาย จนกว่าคดีจะถึงที่สุด ตามที่เสนอข่าวไปแล้วนั้น ล่าสุดเมื่อเวลา 17:30 น.ของวันที่ 7 กันยายน 2565 ค่ะ พันตำรวจเอกเทพิทักษ์แสงกล้า รองผู้บังคับการตำรวจภูธรจังหวัดศรีสะเกษพร้อมด้วยพันตำรวจเอกณัฐกิจเจริญเกษสุวรรณผู้กำกับการสถานีตำรวจภูธรเมืองศรีสะเกษพันตำรวจโทเสกสรรอุทโธรองผู้กำกับการสอบสวนสถานีตำรวจภูธรเมืองศรีสะเกษพันตำรวจโทวุฒิศักดิ์โภคทรัพย์สารวัตรหัวหน้าสถานีตำรวจภูธรพลขวาวร้อยตำรวจเอกเจมส์รักโสสรพนักงานสอบสวนสถานีตำรวจภูธรเมืองศรีสะเกษเจ้าหน้าที่ตำรวจชุดสืบสวนและผู้เกี่ยวข้องเร่งประชุมหารือเพื่อดำเนินการในเรื่องแก๊งเงินกู้ข่มขู่ยิงกรอกปากตำรวจและปราบปรามผู้มีอิทธิพลพันตำรวจเอกเทพิทักษ์แสงกล้ารองผู้บังคับการตำรวจภูธรจังหวัดศรีสะเกษกล่าวค่ะว่าตนได้สอบถามเจ้าตัวตำรวจนายที่ถูกคนร้ายอ้างชื่อว่าไปกู้หนี้ออนไลน์แล้วได้ให้การยืนยันว่าตนเองถูกแอบอ้างชื่อไม่ได้กู้เงินออนไลน์แต่อย่างใด ส่วนดาบตำรวจณรงค์กรก็มาแจ้งความกับพนักงานสอบสวนสถานีตำรวจภูธรเมืองศรีสะเกษตามสิทธิ์ของตนเองในฐานะผู้เสียหาย เพื่อเป็นการป้องกันชื่อเสียงส่วนได้เสียของตนเอง ในส่วนของความเสียหายกรณีที่คนร้ายข่มขู่ฆ่าตำรวจนั้น ทางตำรวจก็ไม่ได้นิ่งนอนใจ ได้สั่งการให้ชุดสืบสวนเร่งหาข่าว เพื่อให้ได้ข้อมูลของกลุ่มคนร้ายมากที่สุด ซึ่งข้อเท็จจริงก็พบว่ากลุ่มคนร้ายเป็นแก๊งออนไลน์ และพบว่าต้นสายที่โทรศัพท์เข้ามาข่มขู่โทรมาจากแถบชายแดนไทยพม่าอำเภอแม่สายจังหวัดเชียงราย แต่เรายังไม่ทราบว่าบุคคลที่โทรมาเป็นใคร ซึ่งจะได้เร่งติดตามสอบสวนต่อไป ส่วนบ้านผู้เสียหายที่ถูกคนร้ายโทรศัพท์ขู่ฆ่ายกครัวนั้น ทางสถานีตำรวจภูธรเมืองศรีสะเกษได้จัดกำลังตำรวจสายตรวจเพิ่มความเข้มในการเฝ้าระวังเพื่อความปลอดภัยแล้ว อย่างไรก็ตามค่ะพิษภัยของแก๊งออนไลน์ที่มีการโทรไปข่มขู่หลอกลวงฉ้อโกงทุกวันนี้ ถือว่าเป็นภัยร้ายแรงต่อพี่น้องประชาชนเป็นอย่างมาก เจ้าหน้าที่ตำรวจเองบางนายก็โดนเช่นกัน ซึ่งเราก็ไม่ได้นิ่งนอนใจ เป็นนโยบายของรัฐบาล นโยบายของผบ.ตร. ผู้บัญชาการตำรวจภูธรภาค 3 และพลตำรวจตรีฐากูล ณัฐีศรี รองผู้บัญชาการตำรวจภูธรภาค 3 รักษาราชการแทนผู้บังคับการตำรวจภูธรจังหวัดศรีสะเกษก็ได้ให้ความสำคัญในเรื่องนี้ ในแต่ละวันแต่ละเดือนเราได้รับคำร้องทุกข์เป็นจำนวนมาก ส่วนใหญ่ก็สามารถจับกุมดำเนินคดีได้ แต่การที่จะปราบปรามให้หมดสิ้นไปนั้นก็คงต้องใช้เวลา จึงขอฝากเตือนภัยไปยังพี่น้องประชาชน ให้ระมัดระวังกลุ่มแก๊งมิจฉาชีพเหล่านี้ไว้ด้วยค่ะ